กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> ให้น้องนัดไปตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
กำลังเห็ดเห็ดประตูพี่น้องเอ้ยกำลังข่าวบ้านประตูอยู่
แม่นกำลังเข้าบานประตู
ติดตั้งได้นะ
ได้อยู่แล้วของเดือนเจ้า
เจิงบ่ เซียนตัดเจิงบ่ โอ้เขาไล่แล้ว
จงไว้นะจงเซ็นไว้
อย่างนั้น
ก็บ่ บ่เอาเซ็นออกไหนมันสิเดินจงเซ็นไว้แล้ว
เดี๋ยวครับมาเซียนตัดมาเก่งบ่แค่นั้น
ผมจักเราสูตรมันแต่ว่ามือมือบ่ได้
ลองเบิ่ง
เกิดมือสิมัน
น้องบ่ได้ไหมคำว่าลีเหรอ
อ๋อบ่เคยบ่เคยใช้มันไม่ได้แล้วมันจะกล้าใช้มันไม่ได้นะ ได้ พอเรานะปลาพะลมฮะ
อ้าว เฮ้ย
บ่าวต่ายกำลังย่อบานพี่น้องกำลังสิใส่บานเนาะตอนนี้ นี
ตก่ออกก่อนพี่น้องเว้ย
โอ้สิ
พอยังหมดพอดี
เอาออกซะก่อนบ่
เออเอออันเอาใส่วงเดือนจับยันมันคันสิเอาจบ่จงเส้นเฮายันมันยันมันออกโพดเนาะยันมันเดินยันมันน่ะเผื่อไว้มัน
อื
เอากบออกมันจังมันจะงามมันจะเกลี้ยงมันจะเป็นระเบียบดี
ม กางเกงนะพ่อถิ่มได้แล้ว
บ่ล้ม
เนาะพี่น้องกางเกงนะพ่อถิ่มได้แล้วนะ
เริ่มสิเริ่มสิหมูแกงกันขา
<laughs> แม่น เอาซ้ำบ่ใส่เอาแต่ซื้อเนาะจักใส่ไปเผื่อหยังเนาะ
มันเห็นมันเห็นแข่งเห็นค้าแล้วตอนนี้
<laughs> บ่ฮู้ว่าใส่ไปเผื่อหยังเนาะ <laughs> พอพอน้องบิวหัวควนพี่น้องเอ้ย
มันจะมีส่วน ตี
<laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังสิซอกบไม้มันสิเสียงดังแน่เฮาก็สิได้ปิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หยุดไปก่อนก็ได้ จัด
เออนี่นี่นี่ตัวปาดเอาเห็น
อืม พี่น้องเสียงตอกบ่ลึกปึงปังเนี่ย อืมซอยกันสามคนพอน้องบิวนำ
เดี๋ยวนะ
มีการแน่ได้
เฮ้ย จะได้จะได้เอาเอามาใส่ใส่เอามาใส่ในขีดเอาปาดไปได้ไม่ได้
อันนี้เด้
เออบริในขีดเอา เออเออเออเอา
โต๊ะแข่งของบนเนี้ย
แน่มา
ได้
แน่มาดู <laughs> ซอยกันพี่น้องเอ้ย
เอาเลยก็ได้
ปุ๊บทางไหนทางไหน
เอาเลยเลยได้อยู่
สี่สี่ทางไหน
ได้อยู่ เออ
เออไม้เอาไม้เอาไม้
ไปเถอะ หูคือมีสอง จับเลย
<laughs> โอ้ เป็นสร้างเอง
ว่าแต่ว่าสามสี่สี่อันนั้นเบื้องนั้นมันยังสี่เรามันง่าย
เออ
เป็นช่างเองเลยพี่น้อง ไปอยู่น้ำปลาเฒ่าเฒ่าจึงไปยาก
<laughs>
แต่ยังไม่ยากเห็ดเลยบ่เคยเห็นเป็น
ขอให้เฮ็ดเป็นเถอะเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาเฒ่ายังบ่เมื่อย
<laughs> การเว้า ไม่ธรรมดาเลย
บุรุษ บุรุษ โอ๊ย ไปยังไหม
อืม
นี่นี่นี่
เรามาแต่เราสิตกใจแล้วก็สิดีใจเนาะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเซอร์ไพรส์เลย
อ่า เซอร์ไพรส์เลย
จบกันเด้อบัดนี้เด้อ
ลบก่อนเด้อว่าซั่น
เสียงดังไปหน่อย บุ้ยพี่น้องเอ้ยทีมงานเรากำลังเฮ็ดขมุกขมุมอยู่พู้น
ได้ยัง
โอ้
แล่นอ่ะ
ก็ได้หลายปองเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แล่ตีน
เราเฮ็ดมื้อเช้านี้
ว่าขี่ไปดูรถตีนจะได้คืออ่ะแห้งคักเลยป่ะ
อืม ตัวนั้นน่ะคือสิเละคือเละแหละตัวนั้น
คัก จะโค้งจะขาดคัก
แล้วก็ตัวนี้มื้ออื่นก็เหลือแต่บานใหญ่
เออไม้ไว้เลยแก้แก้แล้วตัวขาข้ามเลยมันเลยมันแตกเลยมันมีบังคับ
ก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อีกสองปอง
เอาไม้ได้บ่
แล้วก็
เอามา
แล้วก็ปองที่สามก็อยู่นี่ นี่
นี่โป้งใกล้ๆนี่เอานี่มาห้องกูสิจับให้ อย่ามาเออเออ เอออย่ามาอย่าห้อง อืม
ทีมงานก็
บ่บ่ฟังก็ได้นะสิขึ้นให้ดอก
พากันเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอาเอง
มันมันมันอยู่หมองใด ตัวนี้ทางหัวเนาะ
อุ้ยทีมงานเราก็เฮ็ดเหมือนกัน โอ้ยยินเสียงตอกโป๊ะๆครับ เสียงดังแม่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวสตีนี่
พอแล้วได้
ตอกตอก ตอกรับไว้ อยู่บ่ได้ห่างบ่ได้บ่ บ่ได้ห่างบ่ ดีนะ เออดี อุ้ยตอกปุ๊บปุ๊บเป่งเลยพี่น้อง นะ เอาที่ใส่เลยตัววันนี้ใส่ได้เลยเนาะ เออใส่ตัวนั้นก่อนก่อน ใส่ตัวนั้นก่อนหรือว่าใส่ตัวนี้เนาะเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวก่อน
เออเอามาครับ มามามาตอบกันเลยนะ เอาเหยียบค้อนข้าวนี่ก็ได้ เออ สายไฟเนี่ยก้นออกก่อน ตัวโคตรก็ได้ ตัวเป็นตัวนี้เอา โอ้ทีมงานเขาก็เห็นเหมือนกันพี่น้องเลย ไปทาง
สี่สิบสี่สิบสามอ่ะสี่สิบสามนี่นะรู้ป่ะ หมายเชือก
เอามีตากล้องเลยพี่น้องเลย อันอันนั้นก็มีพลาดนะครับขอโทษขอไปเลยพี่น้อง
สี่สิบห้าสี่สิบสามเลยสี่สิบห้าเลย ถอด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 ตัวนี้ก่อน เออ
เอาโลดแหละบัดนี้จากพีเจมาเอง มา นี่ มาลูกออกมา โอเค เอายำมาสิ เออ
มันสั่นเลย
เอายำมาใกล้เนี่ยมันสิใกล้มอง
มันสิหนีมือ
อ่าวงกบมันหั่นนะ
มันสิหนีมือ
โอ้เนาะ สามตัวก็ได้ เพื่อเพื่อมันขาดแล้ว
ใช้บ้างถึงเว้นนะถึงนะใช้รถเว้นมันเกี่ยว
เรียบร้อย
เออ ใช่ใช่
โอเคเลย มาเออ เออเสียบเหมือนกันเสียบ
นี่มันงามบ่
ครบกันตั้งเอา
อ๋อมีดาราจับขึ้นอยู่
โอ้ยตัวนี้เขาก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยบัด นี่ตัวนี้ก็แล้ว นี่ตัวนี้ก็แล้วแล้วไป สามสี่
โอ้ยเป็นการแจกแล้ว
ห้า
หัวเขาหรือเปล่า
ตัวที่หกกำลังเริ่ม หกตัวนี้ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพอควรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวต่ายก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อสบายดีพบกันคลิปต่อไป